ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
คลั่งรักยืนหนึ่งนายใบเฟิร์นขับรถกินลมชมวิวเที่ยวเขาใหญ่นะคะ ลงสตอรี่หวานมุ้งมิ้งมาก เห็นเงียบๆแต่ว่าโมเมนต์หวานๆของคู่คลั่งรักนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นนะคะ ก็คือไม่แผ่วเลยจริงๆ งานนี้นะคะก็ทำเอาหลายคนเนี่ยแอบเขินไปด้วยเมื่อได้เห็นความน่ารักกุ๊กกิ๊กของนายแล้วก็ใบเฟิร์นนะคะ อย่างโมเมนต์ล่าสุดนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยได้พากันไปขับรถเที่ยวเล่นและนายณภัทรนะคะ ก็เพิ่งจะได้โพสต์สตอรี่หวานๆลงอินสตาแกรมกับภาพน่ารักน่ารักของใบเฟิร์นนะคะที่นั่งอยู่ข้างๆ สุดชิลเลยนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยเปิดประทุนนั่งรับลมเล่นชมธรรมชาตินะคะสองข้างทาง แล้วก็ยังมีภาพที่ใบเฟิร์นนะคะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปวิวสวยๆรีวิวธรรมชาติ และนายนะคะก็เป็นคนเก็บภาพให้ ส่วนในสตอรี่ของใบเฟิร์นนะคะก็โพสต์ภาพดอกเดซี่ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ทั้งคู่เนี่ยให้กันในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาด้วย และรูปสวยๆของใบเฟิร์นนะคะที่โพสต์ลงหลายช็อตซึ่งภาพออกมาสวยมาก นอกจากนางแบบจะสวยแล้วรูปนี้ก็ติดแท็กชื่อตากล้องอย่างนายณภัทรไว้ด้วย หน้าตาที่ดูมีความสุขของใบเฟิร์นนะคะทำให้หลายเหล่าแฟนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แซวนะคะ อาทิ เพื่อนซี้ของใบเฟิร์นยังมาคอมเมนต์แซวด้วยว่าเหมือนเด็กสามขวบที่สดใสมากจนเพื่อนงงหมดแล้วนะ ใครถ่ายให้หรอ แล้วก็แท็กใบเฟิร์นนะคะ ใสแบบใสเลย แฟนณภัทรสวยมาก มีตากล้องฝีมือดี มันดีต่อใจจริงๆ ใครกดทันนายบ้าง
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I know I would be nothing without you. So lean on
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ